อย่างรุ่นนี้เนี่ยผมบอกแล้วนะว่า นะน่าน่าสนใจทีเดียวนะครับถ้าลองไปดูแล้วกันนะเขาชื่อรุ่นว่า เศรษฐีนครสวรรค์ นะเศรษฐีนครสวรรค์แล้วเขาก็ยังมีการบอกนะครับว่านะ คือชื่อรุ่นแบบนี้มันเป็นมงคล นะเป็นมงคลนะครับนะเศรษฐีนครสวรรค์นะตลกก็ยังเคยเอาไปเล่นนะ ใครอยากเป็นเศรษฐีนะต้องตอบนะว่าฉันน่ะสิฉันน่ะสินะแล้วมันก็จะได้เป็นเศรษฐีจริงๆนะครับนะรุ่นนี้ถ้าใครอยากจะนะอยากจะมีไว้เนี่ยนะครับเขาเขาเป็นลุ้นเหมือนกันฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยพระจะออกมาเป็นลุ้นอันเนี้ยเขาลุ้นเนี่ย ลุ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับตีตัวเลขกลมๆก็สองร้อยนั่นแหละนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทยกลังการันตีการันตีเนื้อเงินหน้าทองคำหนึ่งองค์ เนื้อเงินสี่เหรียญ นะรับพระร้อยเก้าเหรียญ นี่ท่านฟังตรงนี้นิดนึงฮะนะท่านฟังตรงนี้นิดนึงบางทีว่าท่านเนี่ยนะเข้ามาเนี่ยนะครับท่านอาจจะไม่รู้เรื่องลุ้นเนี่ย ทำไมเขาบอกเขาอธิบายอย่างนี้ฮะที่เขาอธิบายอย่างนี้เนี่ยก็คือว่าลังหนึ่งเนี่ยมีพระอยู่ร้อยองค์ร้อยองค์เนี่ยนะครับลุ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทในร้อยองค์เนี่ยเขาการันตีการการันตีก็คือว่านะเขาให้ความมั่นใจคุณแน่ๆว่าในลังหนึ่งเนี่ยถ้าคุณเช่าไปร้อยองค์หนึ่งลังเนี่ยคุณจะได้เนื้อเงินหน้าทองคำหนึ่งองค์แน่นอนอันนี้เขาการันตีว่าคุณได้แน่นอนในลังเนี่ยมีเนื้อเนี่ยแน่นอนแล้วก็มีเนื้อเงินสี่เหรียญแน่นอน เท่ากับคุณรับพระเนี่ยร้อยเก้าองค์ในลังเนี่ยมันมีอยู่ร้อยองค์นะครับ นะถ้ารับร้อยเก้าองค์แสดงว่ามันจะออกมานอกลังอยู่เก้าองค์นั้นคุณยกลังคุณจะได้พิเศษอยู่เก้าองค์อันเนี้ยอันนี้คือถ้าพูดถึงนะครับก็เป็นของของสมนาคุณนั่นแหละ นะของสมนาคุณนั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณมีลูกค้า นะมีลูกค้าที่ที่เอาแล้วรวมมาแล้วเนี่ยนะนะรวมลูกค้ามาลูกค้าเอาเอามานะยี่สิบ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 นะครับห้าห้าเจ้ารวมมาร้อยองค์นะร้อยองค์ยกลังเท่ากับว่าคุณได้ฟรีเนี่ยคุณเป็นเจ้าของเนี่ยคุณได้ฟรีไปเก้าเหรียญเพราะว่าลูกค้าคุณได้ไปแล้วเนี่ยยี่สิบยี่สิบยี่สิบนั่นเนี่ยไอ้ของที่ของที่เกินมาเนี่ยเท่ากับเป็นของคุณเพราะว่าคุณจองยกลังมาแล้วก็ลูกค้าคุณจองอย่างละยี่สิบยี่สิบไอ้เก้าองค์เนี่ยเก้าองค์ก็จะเป็นของคุณ นี่นะก็เป็นส่วนเกินที่ นะที่จะเป็นเหมือนกำไรอ่ะนะเหมือนกำไรให้นี่นะในรุ่นของเศรษฐีนครสวรรค์นะเขาเป็นอย่างนี้นะจองยกลังสมนาคุณเนื้อทองเหลืองชุบ ซาตินลงยาเจ็ดสีเจ็ดวันเจ็ดเหรียญ นี่ฮะคือคือยกลังเนี่ยนะยกลังเนี่ยเขาสมนาคุณเนื้อทองเหลืองชุบซาตินลงยาเจ็ดสีเจ็ดวันเจ็ดเหรียญ นี่ครับ นะก็แสดงว่าคุณยกลังแล้วคุณก็ยังได้การันตีมาเนี่ยอีกเจ็ดเหรียญเป็นเป็นเหรียญเนี่ยนะครับ ลุ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลังละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นะลุ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอย่าพลาดการันตียกลังรับสี่เหรียญนะสี่เหรียญรับเนื้อเงินนะฮะสี่เหรียญ เนี่ยครับนะลองไปดูนะครับว่าถ้าท่านชื่นชอบท่านก็ก็ลองดูแล้วกันนะเศรษฐีนครสวรรค์นะนะเศรษฐีนครสวรรค์นี่หลวงพ่อพัด นะ สวยเหมือนกันนะนะเนื้อนี้เขาทำสวยนี่ฮะ นี่ลงยาอันนี้เป็นซาตินฮะ เนี่ยซาตินเจ็ดสีเจ็ดวันเจ็ดเหรียญ นี่ซาตินฮะซาติน ซาตินเนี่ยตอนหลังเนี่ย นะเขาเขานิยมนะครับนะซาตินเนี่ยจะออกเหลืองก็ออกแดงนะไอเนื้อซาตินเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยจะจะได้รับความนิยม นะเนี่ยเนื้อซาตินเพราะว่าออกมาแล้วก็จะดูนะเนื้อก็จะดูแบบนะแบบสวยอะนะออกสวยอะนั้นงานซาตินเนี่ยถ้าใครชอบลักษณะแบบนี้นะก็ลองดูฮะแล้วก็รายละเอียดรุ่นนี้เนี่ยผมว่าเขาก็เก็บรายละเอียดได้ดีนะนะเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับขอบเหรียญนะองค์ นะองค์แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะด้านฐานเนี่ยเขาจะมีสิงห์อยู่นะเนี่ย จำชื่อรุ่นไว้นะครับเศรษฐีนครสวรรค์ฮะ